ก็หลีกเลี่ยงข้อห้ามข้อกำกัดนะคะ ทางศุลกากรภาค 4 โดยฝ่ายปรับ
ที่ทางที่ผมสืบทราบมานะครับ ว่าไปทางบริษัทไปรษณีย์ไทยเนี่ยนะ
ไปไม่ทางนู้น
มันมีไวน์ด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ขวดต้องตั้ง3 ขวดเนาะ
จับมันจะ
ตั้งอาหาร
อ๋อ
เขียนแล้วมันต้องระวังด้วย
ซูมเหรอคะ
ในเครื่อง
พรมแดนไปพรมแดน